สวัสดีครับผมตุลนะครับช่อง Tarot with Tul นะครับผมวันนี้นะครับจะเป็นการมาทำนายดวงกรรมเก่าและกุศลผลบุญจากอดีตชาติที่ส่งมาให้คุณนะครับในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2569 นะครับ โดยวันนี้จะเป็นการทำนายให้กับชาวราศีพฤษภได้แก่ผู้ที่เกิดในวันที่ 15 พฤศจิกายนถึง 14 มิถุนายน หมอตุลนะครับได้แบ่งการทำนายออกเป็น 4 ช่วงนะครับช่วงตัวตนจากอดีตชาติของคุณนะครับแล้วก็ตามเดือนต่างๆอีก3ช่วงนะครับ ท่านใดที่อยากจะรับชมในช่วงไหนนะครับสามารถกดเข้าไปได้เลยในช่องคอมเมนต์นะครับหมอตุลได้ทำ time stamp เอาไว้ให้แล้วนะครับผม แต่ก่อนที่จะทำนายดวงนะครับหมอตุลขออธิบายวัตถุประสงค์ในการจัดทำคอนเทนต์ทำนายดวงชุดนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ การทำนายดวงกรรมเก่าจากอดีตชาตินั้นนะครับจะเป็นการตรวจดูกรรมนะครับทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดีของท่านนะครับที่เข้ามารับชมว่ามีกรรมใดบ้างที่ส่งผลจากอดีตชาติมาถึงคุณนะครับ และนอกจากนี้ก็จะดูไปถึงเจ้ากรรมนายเวรและเจ้าบุญนายคุณของท่านด้วยนะครับเพื่อจะได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลหรือว่าเข้าหาได้ถูกคนนะครับ เพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรและเจ้าบุญนายคุณนั้นนะครับอาจจะอยู่ในภพภูมิของมนุษย์ หรือภพภูมิอื่นๆก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ <coughs> โดยภพภูมิต่างๆนั้นนะครับหมอตุลได้อธิบายไว้โดยละเอียดนะครับในคลิปทฤษฎีกรรมเก่าและการเวียนว่ายตายเกิดที่หมอตุลจัดทำขึ้นมานะครับ ท่านใดที่สนใจก็เข้าไปดูได้ในช่อง playlist นะครับมีทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับพลังงานและการเวียนว่ายตายเกิดอีก2ทฤษฎีนะครับ ก็กดเข้าไปรับชมกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราคลิปนี้นะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ จะมีตัวตนจากอดีตชาติที่ส่งผลมาให้คุณในช่วงครึ่งปีแรกก่อนเลยนะครับขอตัวตนจากอดีตชาตินะครับของชาว ราศีพฤษภ ด้วยนะครับผม <coughs> ขอตัวตนจากอดีตชาตินะครับ ที่ส่งผล มาให้ชาวราศีพฤษภในช่วงครึ่งปีแรกนี้ด้วยนะครับ ตัวตนจากอดีตชาติของคุณนะครับเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความลังเลไม่แน่นอนกับเป้าหมายในชีวิตสักเท่าไหร่นะครับเป็นคนเหมือนกับว่า มีเป้าหมายในชีวิตเหมือนกันนะแต่ว่าเป็นคนที่ ไม่ค่อยจะชัดเจนในแนวทางนะครับสามารถเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ตลอดเวลานะครับเป็นตัวตนของความไม่ค่อยจะแน่นอนไม่ค่อยจะคงที่เท่าไหร่นะครับอาจจะทำงานอะไรที่ไม่ค่อยอยู่ติดที่นะครับแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนงานไปได้เรื่อยๆนะครับเป็นพวกแบบว่าอะไรครับพวกนักเดินทางนะครับนักเดินทางแสวงหาเป้าหมายในชีวิตนะครับซึ่งในสมัยก่อนนะครับสมัยโบราณเนี่ยก็จะมีคนที่ทำ เป็นแบบนี้กันเยอะนะครับก็คือเป็นพวกนักผจญภัยนะครับเป็นพวกที่ไม่ค่อยกลัวในเรื่องของภยันอันตรายเท่าไหร่นะครับจะเป็นพวกที่ว่าเดินทางไปที่นู่นที่นี่ที่นั่นนะครับไม่ชอบอะไรที่อยู่กับที่กับทางนะครับถ้าเป็นสมัยนี้ก็อาจจะทำงานเกี่ยวกับพวกเป็นพวกทรงพวกเซลล์พวกอะไรต่างๆนานาที่จะไม่อยู่ติดที่ก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่ไม่อยู่ติดที่แล้วจะเล่ร่อนอะไรไปเรื่อยๆนะครับเป็นคนที่มองไปในถึงเป้าหมายนะครับเพียงแต่ว่าไม่ชอบอะไรที่มันซ้ำซากจำเจนะครับเป็นคนที่เบื่อนะครับเป็นคนที่เบื่อแล้วก็เดินทางไปก็แน่นอนนะครับถือว่าเป็นนักรักตัวยงเหมือนกันนะครับ ตัวตนในดึกดำบรรพ์ของคุณนะครับในสมัยโบราณของคุณนะครับมีความเป็นไปได้สูงนะครับอาจจะเป็นผู้ชายนะครับหรือถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็นผู้หญิงที่เดินทางไปกับคณะนู้นคณะนี้หรืออะไรต่างๆนานาที่ไม่อยู่ติดที่นะครับจะเป็นพวกที่ชอบทำงานหรือว่าชอบเดินทางนั่นเองนะครับเป็นนักเดินทางพูดง่ายๆนะครับแล้วก็สำคัญนะครับก็อย่างที่บอกนะครับเดินทางไปที่ไหนก็มีความรักที่นั่นนะครับเอาจริงๆถือว่าตัวตนเก่าของคุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างมีความอ่อนโยนนะครับตัวตนเก่าของคุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีความอ่อนโยนอ่อนหวานนะครับมีความโรแมนติกนะครับใครเห็นใครก็รักใครเห็นใครก็หลงนะครับจะเป็นคนที่โอ้ยมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามอย่างรุนแรงนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะครับตัวตนเก่าของคุณเนี่ยอาจจะเป็นพ่อคงพ่อค้าหรือว่าเป็นอะไรที่ทำงานไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะครับไปตามเมืองต่างๆนะครับโอ้เป็นพวกนักเดินทางนักผจญภัยนั่นเองนะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะไปที่ไหนก็รักที่นั่นนะครับมีความอ่อนโยนนะครับมีความอ่อนหวานนะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็อาจจะอยู่ในกลุ่มกับแบบพวกพ่อคงพ่อค้าที่จะต้องไปหรือไม่ก็เป็นพวกนางงามเมืองก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่ามีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามเป็นอย่างมากเลยนะครับอาจจะเป็นลักษณะที่เป็นนางงามเป็นคนที่สวยมากๆแล้วก็เป็นคนที่ ยังไงครับไม่ค่อยชอบแบบไม่ค่อยชอบอะไรซ้ำซากจำเจนึกออกไหมครับมันก็เลยอาจจะไม่แต่สมัยโบราณเนี่ยดูแล้วน่าจะเป็นผู้ชายมากกว่านะครับถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นะเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยก็อาจจะ ลำบากเหมือนกันนะครับเพราะผู้หญิงสมัยก่อนเนี่ยแต่งงานปุ๊บอะไรปุ๊บก็ต้องมีสามีคนเดียวนะครับเพราะฉะนั้นดูแล้วเนี่ย อดีตชาติของคุณเนี่ยน่าจะมีโอกาสสูงนะครับที่เป็นผู้ชายแต่เป็นผู้ชายที่มีความอ่อนหวานมีความโรแมนติกนะครับแล้วก็เป็นนักรักตัวยงนะครับแน่นอนนะครับตัวตนเก่าของคุณก็เลยเป็นคนที่ทำคนเจ็บปวดมาเยอะนะครับแล้วคุณก็เป็นคนที่ใจแกร่งเอามากๆซะด้วยนะครับเป็นคนที่แบบพร้อมจะตัดขาดทุกสิ่งทุกอย่างได้เลยเป็นคนใจแข็งนะครับเป็นคนใจแข็งมากแล้วก็เป็นคนที่อดทนได้ทุกอย่างนะครับอดทนกับการจากไปของทุกคนได้หมดเลยนะครับเป็นคนที่ไม่กลัวเรื่องของความเจ็บปวดเลยนะครับเป็นคนที่แบบว่าพร้อมจะหักอกสาวๆได้อยู่เสมอๆนะครับดูง่ายๆเลยตัวตนเก่าของคุณที่ส่งผลมาถึงภพชาตินี้นะครับเป็นนักรักตัวยงนะครับแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่า ไม่ค่อยแคร์ในเรื่องของความรักนะครับดูภายนอกเลยดูเป็นคนมีเสน่ห์นะดูดึงดูดสาวๆเข้ามาหาในชีวิตเยอะแยะมากมาย แต่ก็พร้อมที่จะทำให้ทุกคนเจ็บปวดได้เช่นเดียวกันนะครับตัวตนที่ส่งผลมาในภพชาตินี้ของคุณเนี่ยเป็นตัวตนแห่งนักรักล้วนๆเลยนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับ ก็น่าจะเป็นพวกว่าเสน่ห์รุนแรงรูปร่างหน้าตาดีนะครับพวกพ่อค้าพวกอะไรต่างๆนานาที่ต้องเดินทางไปที่นู่นที่นี่นะครับแล้วก็ไปที่ไหนก็มีคนรักที่นั่นประมาณนั้นเลยนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับเอามาดูกรรมเก่าจากอดีตชาติของคุณกันบ้างดีกว่านะครับว่ามีกรรมใดบ้างที่ส่งผลให้คุณนะครับแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรรูปแบบใดบ้างนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับขอกรรมเก่าและเจ้ากรรมนายเวรเอาเดือนพฤศจิกาธันวาก่อนเลยนะครับจากอดีตชาติ ของ ชาว ราศีพฤษภด้วยนะครับ แหมกรรมเก่าของคุณที่คุณต้องพึงระวังไว้ให้เป็นพิเศษเลยนะในช่วงพฤศจิกาธันวานี้เลยนะครับ โอ้โหแน่นอนนะครับตัวตนเก่าของคุณนะครับเป็นนักรักหักอกสาวๆไว้เยอะนะครับตัวตนในชาติภพชาตินี้ของคุณนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะครับระวังเรื่องของความรักนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะว่านะครับคุณมีเกณฑ์นะที่อาจจะได้ไปเจอกับ คนรักเก่าที่มาในรูปแบบของเจ้ากรรมนายเวรนะครับหรือไม่ก็คนที่มีภาพลักษณ์เหมือนคนรักเก่าหรือไม่ก็อาจจะเป็นคู่รักที่อายุแตกต่างกันมากๆก็เป็นไปได้ในกรณีของคนมีคู่นะครับแล้วก็เป็นคนที่มาทำให้คุณเจ็บปวดช่วงนี้ดวงความรักไม่ดีเอาซะเลยนะครับเพราะน่าจะโดนกรรมเก่าจากอดีตชาตินะครับส่งผลมานะครับกรรมเก่าที่เป็นนักรักของคุณนั่นแหละครับ มันก็เลยทำให้เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยตามจองเวรคุณหนักหนาสาหัสมากเลยนะครับอาจจะมาในรูปแบบเป็นตัวเป็นตนเลยก็เป็นไปได้นะครับหรือจะมาในรูปแบบที่ยังอยู่ในภพชาติอื่นนะเพราะมีบท The Star ด้วยนะครับ The Star นี่ก็หมายถึงว่าดวงดาวอันไกลโพ้นนะครับก็อาจจะหมายถึง ตัวตนที่เขาจองเวรจองกรรมของคุณอาจจะเป็นคนที่ไปวนเวียนเจ้ากรรมนายเวรที่ยังวนเวียนอยู่ในภพภูมิอื่นก็เป็นไปได้นะครับทำให้คุณต้องลำบากแสนสาหัสเลยนะครับช่วงนี้เนี่ยคุณจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่า ไม่ค่อยคุยกับใครก็ไม่ค่อยจะเข้าที่เข้าทางขวางหูไปหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นคนรักก็ดูแบบเข้าถึงยากนะครับดูขวางโลกดูอะไรไปหมดนะครับดูแบบมีแต่ความปั่นป่วนพังทลายนะครับถ้าคุณเป็นคนโสดก็เช่นเดียวกันนะครับช่วงนี้โสดยาวๆเลยนะครับคนเก่าก็ตามรังควานนะครับหรือไม่นะครับคุณไปเจอใครเขาก็ตัดกับอดีตไม่ขาดนะครับแล้วก็ชอบไปเจอพวกให้ความหวังนะครับพวกมาให้ความหวังให้ความหวังลมๆแล้งๆนะครับแบบว่าไม่ให้ความชัดเจนกับคุณสักทีนะครับพอเหมือนกำลังจะดีขึ้นมาเอ้ามีเหตุอะไรต่างๆนานาให้ล่มอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นทั้งคนโสดและคนมีคู่นะครับในเดือนพฤศจิกาธันวานี้นะครับคุณจะเจอกรรมความรักหนักมากๆนะครับให้รีบไปทำบุญนะครับอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งแหล่นะครับพวกบรรดาสาวๆหรือหนุ่มๆที่คุณเคยหักอกเข้ามานะครับทั้งในภพชาตินี้และภพชาติก่อนบางทีกรรมจากภพชาตินี้ก็ส่งมาให้คุณได้เช่นเดียวกันนะครับไม่อย่างนั้นคุณก็จะเป็นแฮงแมนอยู่อย่างนี้นะครับก็คือโดนแขวนนั่นเองนะครับไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จหรือประสานความรักกับใครได้เลยนะครับเจอใครเข้ามาถ้าคุณเป็นคนโสดนะเขาก็จะมาให้แค่ความหวังคุณนะครับสุดท้ายก็หักอกคุณพังทลายทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่ประสบความสำเร็จเอาซะเลยด้วยนะครับแล้วก็ในบางคนอาจจะเจอคนรักเก่าเข้ามาลาวีเข้ามาพัวพันนะครับทั้งคนมีคู่และคนโสดเลยนะครับถ้าคนมีคู่ก็เช่นกันนะครับอาจจะไปเจอคนรักเก่าไม่ว่าคนรักเก่าฝั่งคุณหรือว่าฝั่งคนรักก็ตามนะครับตามลาวีตามวุ่นวายตามอะไรต่างๆนานาทำให้คุณไม่เป็นสุขเอาซะด้วยนะครับให้ระวังให้จงหนักเลยนะแล้วก็ไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่ตามจองเวรคุณอาจจะมีมากกว่าหนึ่งคนก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับ แหมก็ถือว่าค่อนข้างจะกำหนักเหมือนกันนะครับแต่ว่าส่วนหนึ่งก็มาจากที่อดีตชาติที่คุณไปทำกับบรรดาคนรักเก่าของคุณนั่นแหละครับผมเอาต่อไปนะครับมาดู กุศลผลบุญและเจ้าบุญในคุณของคุณกันบ้างดีกว่านะครับคุณมีกรรมในเรื่องของความรักนะพฤศจิกาธันวานะครับมาดูกุศลผลบุญของคุณกันบ้างดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ขอกุศลผลบุญนะครับ แหมคุณมีกรรมในเรื่องของความรักนะครับแต่คุณก็มีกุศลผลบุญเกี่ยวกับเรื่องความรักด้วยเช่นกันนะครับโอ้โหเป็นอะไรที่แบบว่าขั้วตรงข้ามกันเลยนะครับคุณมีเกณฑ์ที่จะพังทลายแต่ถ้าคุณไม่ยึดติดกับใครเอางี้ดีกว่านะครับถ้าคุณไม่รักใครเลยนะครับบอกว่าทำตัวเจ้าชู้เพย์บอยเอาตัวตนจากอดีตชาติของคุณมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ ก็จะทำให้คุณมีความสุขได้นะครับก็คือผลกุศลผลบุญของคุณมาในรูปแบบของเจ้ากรรมนายเวรมาในรูปแบบของกรรมเก่าด้วยเช่นกันนะครับถ้าหากว่าคุณไม่ยึดติดนะครับแล้วก็ใช้ความเป็นเสน่ห์ของคุณไปเลยนะครับช่างมันนะครับอย่าไปรักใครพูดง่ายๆนะครับถ้าไปรักใครปุ๊บพังทลายลงเลยนะครับคนที่คุณจะทำให้คุณดีได้เนี่ยต้องเป็นคนที่รักคุณนะครับต้องเป็นคนนี่จะเป็น The Empress นะครับไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะครับเป็นเจ้าบุญในคุณของคุณเลยนะครับคุณมีเกณฑ์จะเจอผู้หลักผู้ใหญ่มาดูแลนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามถ้าคุณเป็นผู้ชายอาจจะไปเจอดวงนารีอุปถัมภ์นะครับถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยก็อาจจะมีพวกสายดูแลนะครับสายดูแลสาย support เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจำเป็นต้องมีคุณห้ามไปไล่ตามความรักนะครับห้ามไปรักใครเลยพูดง่ายๆนะครับคุณจะต้องมีความอุดมสมบูรณ์มีความแข็งแกร่งเด็ดขาดนะครับแล้วก็ใช้เสน่ห์ของคุณนะครับดึงดูดความรักเข้ามาหานะครับเพราะว่าตัวตนของคุณเนี่ยจากอดีตชาติที่ส่งผลมาเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นยังไงครับเป็นตัวตนที่รุนแรงอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าหากว่าคุณไปรับเอาผลกรรมนะครับไปรับเอาเจ้ากรรมนายเวรที่คุณเคยไปก่อกรรมเอาไว้นะครับมันก็จะทำให้ชีวิตคุณตกต่ำดำดิ่งนะครับให้คุณปล่อยเสน่ห์นะครับแล้วก็เอาคนที่เขารักคุณดีกว่าพูดง่ายๆนะครับอย่าไปไล่ตามใครให้ใช้เสน่ห์ของตัวเองดึงดูดเข้ามานะครับก็จะทำให้คุณเนี่ยเจอกับรักแท้ได้นะครับแต่อันดับแรกเลยนะคุณจะต้องใจแข็งก่อนนะครับใจแข็งก่อนถ้าคุณไปนั่งไล่ตามนะครับไปนั่งไล่โอ้ยเอาคนที่แบบโอ้ยเขาจะต้องมาเป็นเดอะสตาร์ให้เรามาให้ความหวังอะไรเงี้ยไม่มีทางที่จะสำเร็จนะครับให้คุณหยุดการไล่ตามทุกอย่างนะครับหยุดอยู่เฉยๆนะครับแล้วก็ใช้เสน่ห์ของคุณดึงดูดเข้ามานะครับตั้งอกตั้งใจทำงานทำมาหากินหรืออะไรต่างๆนานาก็ตามมีความอุดมสมบูรณ์ภายในจิตใจนะครับหรือไม่นะครับเอาคนที่เขารักเรานะครับอย่างที่โบราณเขาว่านะครับรักคนที่เขารักเราดีกว่านะครับคุณก็จะทำให้คุณรู้สึกเต็มนะครับรู้สึกเติมเต็มมีแต่คนนู้นคนนี้อยากเข้าหานะครับแล้วก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จกับความรักได้นะครับหาเจ้าบุญนายคุณของคุณให้เจอนะครับอย่าไปไล่ตามเจ้ากรรมนายเวรนะครับก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จกับความรักได้นะครับในเดือนพฤศจิกาและธันวานี้นะครับแม่ชาวราศีพฤษภนี่มันนะครับเพราะว่าทั้งกรรมเก่าทั้งกุศลผลบุญของคุณเป็นเรื่องเดียวกันเลยนะครับเป็นเรื่องของความรักนั่นเองนะครับอาจจะดีหรือจะไม่ดีอยู่ที่คุณเลือกนะครับจะไปไล่ตามเขาหรือจะให้เขามาไล่ตามก็อยู่ที่คุณเลือกเช่นเดียวกันนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับเอาต่อไปนะครับมาดูเดือนต่อมาบ้างดีกว่านะครับต้นปีใหม่เลยนะครับมกรากุมภาว่ากรรมของคุณมีอะไรบ้างครับขอกรรมเก่านะครับ และเจ้ากรรมนายเวรนะครับ ของชาว ราศีพฤษภด้วยนะครับ ขอกรรมเก่านะครับ แหม ท่าทางนะครับ กรรมของคุณเนี่ยจะไม่จบไม่สิ้นเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับแต่เบาบางลงแล้วนะหลังจากที่กรรมของคุณโอ้โหท่าทางชาวราศีพฤษภเนี่ยนักรักนะครับมันก็ไม่พ้นกับเรื่องของความรักที่วนเวียนกับคุณนะตั้งแต่ช่วงสิ้นปี ไปจนถึงต้นปีใหม่เลยนะครับก็ยังคงมีกรรมเกี่ยวกับเรื่องของความรักและมีเจ้ากรรมนายเวรที่คุณเคยไปก่อกรรมคู่รักเก่าของคุณนั่นเองนะครับอันนี้มาในแบบรูปคู่รักเก่าเลยนะช่วงสิ้นปีเนี่ยจะเป็นคนที่คุณไปทำเขาเจ็บปวดนะครับจะยังไม่ถึงขั้นเป็นคู่รักนะครับแต่นะครับถ้าในช่วงต้นปีนะครับคุณอาจจะไปเจอซัมวันนะครับถ้าคุณเป็นคนโสดนะหรือไม่ก็คนที่เป็นคู่รักมีคู่รักอยู่แล้วเนี่ยก็คนที่เป็นคู่รักเนี่ยเขาจะเริ่มก่อกวนคุณนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในช่วงต้นปีใหม่นะครับมีเกณฑ์สูงเลยนะถ้าคนโสดมีเกณฑ์ที่จะเจอคู่รักนะครับที่ส่งมาจากอดีตชาติเลยนะครับในช่วงประมาณสักมกรากุมภานะครับหรืออาจจะเจอในช่วงพฤศจิกาธันวานี่เลยนะครับแล้วก็คนคนนี้จะเข้ามาเป็นหนึ่งในเจ้ากรรมนายเวรของคุณนะครับแถมมีโอกาสที่จะอยู่กันยาวๆซะด้วยนะครับแต่กรรมของคุณก็จะเป็นกรรมในเรื่องของการปรับตัวนะครับเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะเป็นคนที่ฟ้าส่งมานะครับเป็นตัว judgment นะครับผมก็แปลว่าคนคนนี้นะครับมีเกณฑ์นะพูดง่ายๆเลยคุณจะเจอกับเนื้อคู่จากอดีตชาติที่ส่งมาให้คุณนะครับและคู่นี้ก็เป็นคู่เวรคู่กรรมพอสมควรนะครับเพราะว่ามันจะทำให้คุณจะต้องปรับเปลี่ยนอะไรหลายอย่างเพื่อความยั่งยืนอาจจะกรรมเบาบางลงแล้วนะครับหลังจากที่กรรมหนักนะครับทำให้ไม่ประสบความสำเร็จกับความรักในช่วงพฤศจิกาธันวานะสำหรับคนโสดนะครับ พ้น2เดือนนี้ไปนะครับกรรมจะเปลี่ยนทิศนะครับ <laughs> กรรมจะเปลี่ยนทิศเจ้ากรรมนายเวรเปลี่ยนทิศทีนี้มาเป็นตัวตนเลยนะครับมีเกณฑ์จะได้เจอใครนะครับสำหรับคนโสดนะแต่คนคนนี้จะต้องทำให้คุณลุกขึ้นมาเปลี่ยนอะไรบางอย่างปรับอะไรหลายอย่างเหมือนกันนะครับบางทีเนื้อคู่ก็มาในรูปแบบของเจ้ากรรมนายเวรได้เช่นเดียวกันนะครับแต่นี่ไม่ใช่กรรมหนักแล้วนะครับแปลว่าคุณจะเจอคนที่ดีพอสมควรเลยนะครับไม่ได้ว่ามาแล้วก็มาสร้างแต่ความปั่นป่วนนะครับแต่ว่ามันก็จะเป็นการทำพอเวลามีใครเข้ามาในชีวิตมันต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่แล้วอย่างที่หมอตุลพูดบ่อยๆนึกออกไหมครับเพราะมันก็ต้องมาหาจุดตรงกลางมาอะไรต่างๆนานามันก็จะทำให้คุณปวดหัวเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ก็จะเป็นคนที่ทำให้คุณอยู่กันได้แบบยั่งยืนนานเช่นเดียวกันอ่ะคุณจะเจอคนที่ฟ้าส่งมานะครับเป็นเจ้ากรรมนายเวรในรูปแบบของเนื้อคู่นั่นเองนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับอาจจะกรรมเบาบางลงแล้วนะเกี่ยวกับเรื่องความรักเอามาดูกุศลผลบุญของคุณกันบ้างดีกว่าครับและเจ้าบุญในคุณของคุณนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับขอ กุศลถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับมันก็จะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะครับก็จะมาเป็นแบบว่าเริ่มปรับตัวเรื่องอะไรนะครับก็แต่ก็จะไม่ใช่กรรมหนักนะสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับมาดูเจ้าบุญนายคุณและกุศลผลบุญของคุณกันบ้างดีกว่านะครับว่า ทีนี้นะครับ พอเข้าสู่ในช่วงมกรากุมภานะครับเนื่องจากกรรมที่วนเวียนหนักของคุณเกี่ยวกับเรื่องความรักมันเบาบางลงไปแล้วนะครับและคุณก็คนโสดมีเกณฑ์ได้เจอคู่แล้วนะครับคนมีคู่ก็อาจจะเริ่มเบาแล้วนะครับเริ่มปัญหาเรื่องอะไรต่างๆที่ปั่นป่วนเริ่มเบาลงไปแล้วกุศลผลบุญของคุณก็เลยเริ่มมาในรูปแบบของการทำงานแล้วนะครับ การทำงานของคุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้เป็นอย่างดีเลยนะครับแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนผลักดันนะครับคุณจะมีความอดทนไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนะครับแถมคุณยังเป็นคนที่ซื่อสัตย์แล้วก็ยึดมั่นในคุณธรรมยึดมั่นในคำพูดชื่อเสียงของคุณเริ่มขจรกระจายนะครับอาจจะเป็นกุศลผลบุญเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสัจจะบารมีนะครับขันติบารมีคุณจะมีความอดทนไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะลุกขึ้นมาสมมติว่าคุณไปทำอะไรแล้วมันไม่เป็นไปตามที่คุณคิดนะครับคุณจะได้รับแรงสนับสนุน support จากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับมาเคลียร์ให้เลยนะครับมีอำนาจในการตัดสินใจเนี่ยพลังพระเดชมาเต็มๆเลยนะครับแถมยังมีความน่านับหน้าถือตาจากผู้คนรอบข้างด้วยนะครับชื่อเสียงบารมีขจรกระจายเลยนะครับอาจจะเป็นช่วงต้นปีใหม่นะครับเพราะว่าคุณอาจจะไปปิดปัญหาเรื่องหัวใจแล้วนะครับทำให้การงานของคุณจะรุ่งเรืองและประสบความสำเร็จนะครับต่อให้ผิดพลาดต่อให้ไปเจอทางตันคุณก็จะหาทางแก้กลับมาได้อย่างรวดเร็วด้วยนะครับเพราะคนจะไว้วางใจคุณแล้วก็ค่อนข้างจะเชื่อถือในชื่อเสียงของคุณด้วยนะครับจะมีอำนาจและบารมีเกิดขึ้นนะครับในช่วงต้นปีใหม่นั่นเองนะครับถ้าจะมีเจ้าบุญในคุณก็คือจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่มีอำนาจบารมีมาดันคุณด้วยนะครับถ้าไม่ได้อยู่ในภพภูมินี้ก็อยู่ในภพภูมิอื่นนะครับทำบุญอุทิศส่วนกุศลเผื่อท่านด้วยก็จะยิ่งส่งเสริมดวงให้คุณนะครับสำหรับในช่วงต้นปีใหม่เอาต่อไปนะครับมาดู2เดือนสุดท้ายกันบ้างดีกว่านะครับว่าจะมีกรรมใดบ้างส่งมาให้ชาวราศีพฤษภนะครับ มาดูกันที่เดือน มีนาเมษานะครับขอ กรรมเก่านะครับและเจ้ากรรมนายเวรนะครับ ขอกรรมเก่าและเจ้ากรรมนายเวรนะครับ แหม กรรมเก่าและเจ้ากรรมนายเวรเพิ่งจะพูดไปนะครับเมื่อ2เดือนก่อนนะครับว่ามีเกณฑ์ จะเจอคนที่ฟ้าส่งมานะครับกรรมเก่าและเจ้ากรรมนายเวรของคุณก็มาในรูปแบบของเนื้อคู่จริงๆนะครับ คนโสดนะครับมีเกณฑ์จะได้เจอเนื้อคู่นะอาจจะเจอตั้งแต่ต้นปีใหม่เลยนะครับและคนคนนี้เนี่ยอาจจะวนเวียนอยู่กับคุณไปทั้งชีวิตก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับพอดีมาแล้วนะครับเจ้ากรรมนายเวรมาในรูปแบบของเนื้อคู่แต่ไม่ใช่กรรมหนักนะเพราะว่าไพ่ออกมาค่อนข้างจะดูดีนะครับก็คือเป็นลักษณะที่อาจจะเป็นคนที่ทำให้คุณต้องปรับเปลี่ยนอะไรหลายอย่างเพราะมันมาเร็วเกินไปก็เป็นไปได้นะครับหรือถ้าคนมีคู่อยู่แล้วนะคุณมั่นใจไปได้เลยนะครับว่าคนคนนี้เนี่ยอยู่กับคุณไปยาวๆนะครับเป็นทั้งคู่เวรคู่กรรมเป็นทั้งคู่บุญคู่บารมีเลยนะครับมีโอกาสจะสร้างอนาคตไปร่วมกันนะกรรมความรักของคุณจะเบาบางลงแล้วนะครับแต่อย่าลืมไปทำบุญนะอุทิศส่วนกุศลให้กับพวกเจ้ากรรมนายเวรให้กับพวกอดีตชาติของคุณทั้งหลายนะครับก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันพลิกกลับด้านเลยนะครับโดยเฉพาะเรื่องความรักนะ แต่นะครับสิ่งที่จะต้องระวังก็คือความลังเลนี่แหละครับความลังเลความแบบว่าอะไรครับความไม่เด็ดขาดนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งคนรักเนื้อคู่ที่จะเข้ามาก็ตามนะครับถ้ามันมัวแต่ลังเลนะครับแทนที่จะได้สร้างอนาคตแทนที่จะอะไรไปด้วยกันนะครับเพราะว่าอาจจะมีแผนในการสร้างอนาคตแล้วอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยคิดอยู่นั่นแหละลังเลอยู่นั่นแหละตัดสินใจไม่เด็ดขาดสักทีนะครับก็จะทำให้อะไรต่างๆเนี่ยไม่ไปได้เร็วตามที่ควรนะครับแล้วก็ในบางคนเนี่ยอาจจะเจอกับความรักที่มันปุบปับกระทันหันเกินไปนะครับปรับตัวไม่ทันนะครับมันก็เลยมีความปั่นป่วนเกิดขึ้นนะครับหรือในบางคนเนี่ยอาจจะยังตัดอดีตไม่ขาดก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่ากรรมของคุณเนี่ยมีกับตั้งแต่คนรักเก่านะครับในช่วง2เดือนนี้นะที่เข้ามาพัวพันนะครับทำให้นะครับมันอาจจะส่งผลไปจนถึงต้นปีหน้าเลยก็ได้นะครับแต่จะเบาลงแล้วนะเขาจะไม่ได้มาแบบว่าชัดมาวุ่นวายมาอะไรแล้วนะครับถ้าคนมีคู่นะแต่มันก็จะมีความลังเลแบบเอ๊ะอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับอาจจะเป็นกรรมอย่างเดียวของคุณเลยนะครับในช่วงเดือนมีนาเมษานะครับแต่โดยรวมๆแล้วเบาบางมากแล้วก็ค่อนข้างจะอยู่ในทิศทางที่ดีเอามากๆซะด้วยนะครับสำหรับ เจ้ากรรมนายเวรที่มาในรูปแบบเนื้อคู่ของ นั่นเองนะครับ เอาต่อไปมาดูกุศลผลบุญและเจ้าบุญนายคุณของคุณใน2เดือนสุดท้ายกันบ้างดีกว่านะครับมีนาเมษาว่าจะมีอะไรบ้างนะครับขอ กุศลผลบุญนะครับ และเจ้าบุญนายคุณนะครับของชาว ราศีพฤษภด้วยนะครับ แหม คุณนี่จะมีบุญเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานจริงๆเลยนะครับในช่วงต้นปีอะไรช่วงเดือนมีนาเมษานะครับคุณจะมีสติปัญญามากนะครับอาจจะมีทางเลือกเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานมาเพิ่มขึ้นนะครับอาจจะ ได้รับการชี้ทางช่วยเหลือนะครับจากผู้คนรอบข้างที่มีปัญญามากๆนะครับทำให้คุณเปิดช่องทางในการทำกิจการใหม่ๆได้นะครับเรียกได้ว่าหยิบจับอะไรก็สำเร็จนะครับแถมความรู้ความอะไรต่างๆที่คุณมีอยู่ก็สามารถนำไปสร้างเกิดกิจการใหม่ๆขึ้นได้นะครับอาจจะเป็นช่วงที่ดวงการงานเปิดมากๆนะครับมีโอกาสจะประสบความสำเร็จอย่างสูงในหน้าที่การงานนะครับโดยเฉพาะถ้าคนทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการให้ความรู้นะครับหรือแม้กระทั่งเกี่ยวกับเรื่องของอะไรที่เกี่ยวกับพวกวิทยาศาสตร์หรือเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีอะไรต่างๆนานาก็ประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีนะครับถือว่าเป็นช่วงที่มีดวงจากฟ้าด้วยนะครับแล้วก็ทำให้คุณมีความอดทนโอ้โหความอดทนนี่ของชาวราศีพฤษภน่าจะสูงมากเลยนะครับเพราะว่าเป็นบุญเป็นบารมีเก่าของคุณเลยนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าคุณเป็นคนที่ไม่ย่อท้อกับอุปสรรคใดๆก็ตามนะครับที่ส่งมาจากอดีตชาตินะเพราะว่ามันเป็นสามดาบปักหัวใจมาเป็นตัวตนเก่าคุณก็คือคุณเป็นคนมีความอดทนสูงอยู่แล้วนะครับมันก็ส่งผลสืบเนื่องมาจนถึงภพชาตินี้ด้วยนะครับคุณเป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนะครับเจอความผิดพลาดใดๆก็ตามคุณก็สามารถใช้สติปัญญาใช้ความรู้ที่คุณมีแถมใช้ดวงที่ฟ้าส่งมาให้อีกนะครับถือว่าดวงเปิดมากๆนะครับหยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยคุณเพราะว่าคุณอาจจะปิด เกี่ยวกับเรื่องของความรักแล้วก็ได้นะครับพอไม่มีปัญหาเรื่องความรักความสัมพันธ์นะครับทุกอย่างก็เปิดนะครับสติปัญญาเปิดความรู้เปิดสมองเปิดก็ทำให้ทุกอย่างประสบความสำเร็จแล้วก็ทำให้ได้รับดวงจากฟ้าขึ้นมาอีกไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคอีกโอ้โหลุยได้เลยเต็มที่นะครับดวงเปิดแน่ๆนะครับตั้งแต่ต้นปีใหม่เลยนะตั้งแต่มกราคมกุมภาไปยาวจนถึง มีนาเมษาดวงของชาวราศีพฤษภจะดีมากนะครับเพราะว่าคุณได้คนรักที่มาเป็นทั้งรูปแบบของเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็เจ้าบุญนายคุณคุณด้วยนะครับแล้วก็ส่งเสริมดวงให้คุณทำให้คุณประสบความสำเร็จก้าวหน้าในหน้าที่การงานและก็ในชีวิตได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็จบแล้วนะครับสำหรับการทำนายดวงกรรมเก่าและกุศลผลบุญของชาวราศีพฤษภนะครับเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับแล้วก็สำหรับท่านที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกับหมอตุลนะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์หรือทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวนะครับที่ผมได้ลงลิงก์เอาไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ โดยในช่องทาง Facebook ส่วนตัวจะมีไลฟ์สดดูดวงฟรีด้วยนะครับไปกดติดตามกันไว้ได้เลยนะครับและก็ท่านใดที่อยากจะดูคลิปเก่าๆของหมอตุลก็กดเข้าไปในช่อง playlist ได้เลยนะครับมีรวบรวมเอาไว้เยอะมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามันเป็นประโยชน์กับท่านที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปทำนายดวงอย่างนี้นะครับออกมาเป็นประจำทุกเดือนอย่างแน่นอนนะครับสำหรับในคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับผม